5,000 กว่าแล้วเนี่ย
เอาแล้วขอต้อนรับทั้งสองทีมครับวันนี้เกมคู่แรกเป็นเกมระหว่างช่อมะกอกครับจะเจอกับทางด้าน Seventy Club ครับ ช่อมะกอกวันนี้ ใส่เป็นชุดเอียงครับ ใส่เสื้อเอียงครับ เล่นกับเสื้อผ้าเนี่ยสี คล้ายคลึงกันครับ
ดีครับ ทำอะไรมาสายพี่วันนี้ทำมาใช่ไหม
เอาละครับเกมเริ่มขึ้นแล้วครับในครึ่งเวลาแรกเนี่ยเป็นทางด้าน Seventy Club ครับได้เขี่ยก่อนครับจังหวะนี้ยิงอัดไปติดบล็อกครับ แต่ถือว่า Seventy Club เนี่ยตอนนี้ ขุมกำลังชุดใหญ่หรือแกนหลักเนี่ยก็ยังอยู่กันครบครับหลังจากเกมที่แล้วครับ เกมที่แล้วเนี่ยถือว่าทำได้ดีครับแต่ว่า แพ้ไปอย่างน่าเสียดายครับ ส่วนทางด้านช่อมะกอกเนี่ยเกมล่าสุดเนี่ยเอาชนะทางด้านคิงเดวิลมา3-1ครับ เดี๋ยวต้องดูครับเกมเนี่ยตัวผู้เล่นก่อนจะลงทำการแข่งขันเนี่ยบอกว่า ตัวไม่สมบูรณ์ 100% ครับ แต่ ตัวหลักๆส่วนใหญ่ก็ยังอยู่ครับโดยเฉพาะนัดครับ ดาวซันโวประจำทีมช่อมะกอกครับ นัด แล้วแม่บางจังหวะเนี่ยโดนแย่จากข้างหลังครับ เล่นสั้นเลยครับ Seventy Club เนี่ยบอกให้สัญญาณบอกให้เพื่อนเข้ามาเอาบอลหน่อยครับ
นี่เอารองเท้ามาซ้อมสนามนู้นนะเว้ย ดีนะที่ใส่มาคนอื่นไม่มีใครใส่มาเลย
โอ้แล้วจังหวะเนี้ยได้ฟาวล์ครับ ช่อมะกอก จะเป็นลูกตั้งเตะครับ ยิงสาดยาวลูกนี้ก็ ยังไม่ตรงกรอบพยายามกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าไปครับ ทางด้านช่อมะกอก แล้วจะพลิกลูกนี้บอลมาเข้าทางช่อมะกอกนัดจับบอลแรกไม่ดีครับแล้วดูว่าใช้ความใหญ่พิงเอาไว้ครับแล้วถ่ายบอลออกมาทางขวา Seventy Club ทิ้งยาวขึ้นหน้าแม่นด้วยนะจังหวะนี้กระดกกลับมาตรงกลาง แม่จะไหลต่อให้เพื่อนลูกนี้ยังโดนดักครับแล้วช่อมะกอกจะสวนกลับครับบอลอยู่ที่นัดตรงกลาง แล้วไป สะดุดบอลเองครับแม่เสียบอลให้กับ Seventy Club ครับ แล้วดูว่าจังหวะนี้ วันทูกันแล้วแม่โดนแย่จาก ทางด้านช่อมะกอกครับเนี่ยเรียกฟาวล์ให้กับทีม Seventy Club ได้ครับ ต้องบอกว่าสักครู่เนี่ยเข้าช้าไปนิดหนึ่งครับ เอาละฟรีคิกของ Seventy Club ครับยกมาเสาไกล โอ้เฉียวคานไปนิดเดียวเท่านั้นครับจังหวะเนี่ยพี่วุฒิเนี่ยต้องออกแรงเช็คเลยครับ พี่วุฒิเนี่ยช่วงหลังเนี่ยหันมาเอาดีกับผู้รักษาประตูครับแล้วทำได้ดีครับ ถือว่าเล่นไปเล่นมาเนี่ยกลายเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงไปเลยครับแล้วล็อกเข้าขวาจังหวะนี้ตรงกลาง แล้วจะจ่ายทะลุช่องยังไม่ผ่านครับนัดลงไปล้วงบอลต่ำพาควบขึ้นมาทางด้านขวาครับ แล้วดูครับต้องย้อนมาตรงกลางลูกนี้โดนแหย่จาก ถือว่าโดนแหย่จากเท้าเลยครับ กรรมการให้เล่นต่อครับนัดไหลมาทางขวาครับ มีเพื่อนเติมมาตรงกลางแล้วยิงจังหวะแรกไม่โดน นัดหลอกแล้วยิงโอ้โห ดูครับจังหวะเนี่ยไปคว้ามาจากเส้นเลยครับ น่าต้องชมผู้รักษาประตูของ Seventy Club เดี๋ยวจังหวะเนี่ยคว้าได้ติดมือจริงๆครับ โอ้นัดเมื่อสักครู่ทำได้สวยแล้วแต่ว่า โอ้คนที่ป้องกันได้ดีกว่าเนี่ยคือผู้รักษาประตูของ Seventy Club ครับเกมที่แล้วก็ออกแรงเซฟไปหลายๆลูกครับ แต่ว่า แพ้ไปครับ แต่เกมนี้เริ่มต้นมาเนี่ยทำได้ดีเลยครับ เกมผ่านมา4 นาทีเศษๆครับ เกมผัดกันลุกผัดกันรับครับทั้งสองทีม ถือว่าการครองบอลเนี่ยยังสูสีกันอยู่ครับ แล้วจ่ายติดลูกนี้ยังไปแก้ไขได้ครับช่อมะกอกหลุดมาทางซ้าย แล้วโอ้โหแตะยาวเกินไปแล้วแม่จังหวะสุดท้ายเนี่ย ถือว่าพยายามจะแตะแล้วใช้ speed ต้นที่จัดกว่าครับจังหวะนี้ แต่บอลมันลึกเกินไปครับ ต้องบอกว่าเรื่อง speed ต้นเนี่ยทางด้านช่อมะกอกหลายๆคนเนี่ยจะได้เปรียบกว่าเพราะว่าอายุอานามเนี่ย ค่อนข้างสดกว่าทางด้าน Seventy Club ครับ แต่เรื่องประสบการณ์หรือความเก๋าเนี่ย เสียฟาวให้กับทางด้านช่อมะกอกจังหวะนี้ แย่จากทางด้านหลังครับ ต้องระวังกันนิดหนึ่งครับ เล่นเร็วเลยครับช่อมะกอก ดูว่าทะลุมา2คนตรงกลาง จังหวะสุดท้ายยังเตะทิ้งออกไปได้ครับ Seventy Club เบียร์ทุ่มมาตรงกลางแต่เรานัดจับบอลไม่อยู่จังหวะนี้ไปเอาทางด้านขวา ให้มาตรงกลางแล้วเนี่ยเพื่อนขยับเติมขึ้นมาทางขวาทันหรือเปล่าเนี่ยจับอยู่แล้ว ไม่พยายามจะหักกลับมาตรงกลางก็ยังไปเข้ามือพี่วุฒิครับ เล่นเร็วเลยครับจังหวะนี้ก็ ยังหม่งทิ้งครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มครับช่อมะกอก ให้ออกมาทางขวา นัด จังหวะนี้โดนแซะจากด้านหลังครับ เสียฟาวให้กับช่อมะกอกครับ เอาแล้วฟรีคิกของทางด้านช่อมะกอกครับเบียร์เนี่ยยืนอยู่ที่บอลครับ เล่นสั้นครับนัดหลอกจังหวะเนี้ยบอลมันลึกเกินไปครับเตะทิ้งออกมาก่อนเลยครับเทที่ขับ แล้วหม่งจังหวะแรกไม่โดนจังหวะสองหนุนกลับมาตรงกลางทีนึง ว่าโดนลุมสองคนแล้วจังหวะเนี่ยกรรมการให้ฟาวล์กับช่อมะกอกแบบมีผู้เล่นบาดเจ็บครับ Seventy Club เป็นจังหวะที่ พยายามจะเล่นที่บอลด้วยกันทั้งคู่แต่ว่าจังหวะที่ เข้าไปสกัดบอลหรือว่าพยายามจะชิงเล่นก่อนเนี่ย กรรมการมองว่าเปิดสูงเข้าไปเลยครับ ยิงทีมไหน ยิงทีมไหนทีมฝั่งตรงข้ามหรือทีมตัวเอง เนี่ยช่อมะกอกก็พยายามเน้นบอลเท้าสู่เท้าที่แม่นยำของตัวเองครับเนี่ยเป็นเกมถนัดของพวกเขาครับ แล้วจังหวะนี้ยังแก้ไขได้ครับเปลี่ยนออกมาทางขวาเบียร์ จะชิ่งมาตรงกลางก็ยังไม่รู้กันครับ บอลแถวสองมาเป็นของช่อมะกอกครับคืนกลับมาตั้งกันที่ผู้รักษาประตูเลยครับวุฒิให้มาตรงกลาง เบียร์ เราจะเปลี่ยนแกนลูกนี้เพื่อนไม่เข้าใจครับแบบไปเล่นบอลแล้วจะโดน Seventy Club สวนกลับครับ แต่ก็ดูว่าจะสวนกลับเร็วก็ยังไม่ได้ครับเนี่ย ต้องพยายามหาจังหวะแล้วพยายามพาบอลทะลุขึ้นมาโอ้จังหวะสุดท้ายเนี่ยจับยาวเกินไปแต่ยังได้อยู่ครับยิงอัดมาแถวสอง กระดกออกมาทางซ้ายลูกนี้หักกลับมาตรงกลางบอลมาเข้าทางช่อมะกอกครับ แต่บอลยังถูกติดอยู่ครับแล้วหม่งทิ้งออกมาก่อนครับแถวสองหม่งจังหวะนี้ไม่แล้วไปเสียดายบอลนะจังหวะนี้ โอ้โหแม่ไป พยายามจะแตะผ่านไปจังหวะนี้บอลไปได้ครับแต่ว่าคนเนี่ยโดนสกัดไว้ก่อนครับ โอ้เมื่อสักครู่เนี่ย ถือว่าไอเดียดีแล้วตรงกลางของ Seventy Club เนี่ยทะลุมา3คนครับ
มาทั้งคนเลยเย็นที่
เอาเอียมว่าพี่
เดียวเลย
ได้ เอาให้
แล้วดูเลยมาซ้อมกับเอ็กไอแจ็คกับไม่เคยล็อก แต่เอ็กเขาก็มาแล้วนะ สามไม่ถ่ายละครนะ
ยิงฟรีคิกจังหวะนี้ยังไปติดบล็อกครับเปิดทิ้งขึ้นหน้ามาอีกทีแล้วจังหวะนี้ แล้วยังไปโหม่งคืนกลับมาได้ครับโอ้โหถือว่าเล่นฉลาดครับจังหวะนี้ เปลี่ยนออกมาตรงกลางครับช่อมะกอก แล้วจะให้ทะลุช่องลูกนี้ก็ยังไปเข้าทาง เนี่ยยังเป็นบอลของช่อมะกอกหลุดมาทางขวา โอ้โหเบียร์ยิงวอลเล่จังหวะนี้ ยังกดไม่ลงครับ แล้วข้างสนามเนี่ยจะมีการเปลี่ยนตัวหรือเปล่า Seventy Club เอาจะเปลี่ยนเอาพี่กุ้งลงมาครับ โหม่งตั้งขึ้นมาพยายามจะเบิ้ลอีกทีหนึ่งลูกนี้ก็ ยังเป็นบอลทุ่มของ Seventy Club ครับ ไปเอามาทางขวาพี่กุ้งลงมาใหม่แล้วให้ทางซ้ายลูกนี้โอ้ถือว่าไอเดียดีเลยนะแต่ว่า น้ำหนักมันอาจจะแรงไปนิดหนึ่งครับ โอ้ตอนนี้บอกให้เพื่อนเนี่ยขึ้นมา pressing สูงเลยครับลูกทุ่มจังหวะนี้ของช่อมะกอกครับ เอาแล้ว Seventy Club ตอนนี้ขึ้นมา pressing กัน 3-4 คนแล้วจะคลายบอลออกมาได้หรือเปล่าแม่ทุ่มมาแล้วจังหวะเนี้ยโดนบังออกข้างไปครับ ก็ถือว่าเหลี่ยมค่อนข้างเสียเปรียบเมื่อสักครู่ แต่ว่ายังได้เป็นลูกทุ่มหรือเปล่าช่อมะกอก มาตรงกลางครับ Seventy Club เนี่ยจะเปิดบอลขึ้นหน้าลูกนี้จะ แค่เปิดขึ้นหน้ามาก็ยังไม่ตรงกองหน้าของ Seventy Club ครับ ถือว่าการวางบอลยาวของ Seventy Club วันนี้ยังไม่แม่นครับ หลายๆครั้งเนี่ย ตัดบอลได้แล้วพยายามจะทิ้งไปที่ว่างให้กองหน้าวิ่งไปเก็บเนี่ยยังไม่ตรงตำแหน่งครับ กุ้ง เปลี่ยนออกมาตรงกลางแม่แล้วปล่อยบอลสวยครับหลุดมาทางซ้ายครับ Seventy Club มีเพื่อนเติมมาทางซ้ายแล้ว จังหวะเนี้ยบางอ่ะแล้วบอลไม่ออกครับเตะทิ้งออกมาก่อนครับ นัดแล้วใช้ความเร็วออกมาทางขวาล็อกหนึ่งจังหวะจังหวะนี้แต่งเข้าซ้ายแล้วยิงลูกนี้ก็ยังไม่ตรงตัวผู้รักษาประตูแม่ยืนตำแหน่งได้ดีวันนี้กุ้ง จะเล่นชิ่งกันลูกนี้ก็จ่ายไม่ตรงเพื่อนครับโดนช่อมะกอกสวนกลับมานัด แล้วกรรมการให้เป็นลูกได้เปรียบว่าจังหวะนี้ โอ้โหจ่ายลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านครับเบียร์ตัดบอลได้ไหลออกมาทางขวาปล่อยออกมาให้นัดครับไปสุดเส้นแล้วจังหวะนี้ ปาดกลับมาตรงกลางยิงลูกนี้โดนขาหลักครับส่งทิ้งออกมาก่อนนะพี่กุ้ง ยังได้เป็นลูกทุ่มครับช่อมะกอก เล่นไปเล่นมาเนี่ยผ่านมาประมาณ12 นาทีเศษๆแล้วตอนนี้เกม เป็นช่อมะกอกที่บุกได้น้ำได้เนื้อกว่า แล้วมีการเปลี่ยนตัวอีกหนึ่งคนครับสำหรับ Seventy Club ทิ้งยาวมาลูกนี้ก็ยังใช้หน้าขาสกัดออกหลังไปครับ เตะมุมครับนัดโยกมาเสาสองพี่กุ้งโงมาได้ครับ อุ้ยแล้วหลุดมาจังหวะนี้พี่วุฒิถือว่าไอเดียดีแม่ออกมาเล่นแล้วตัดบอลได้ครับอ้าวแล้วจังหวะนี้ให้มาตรงกลาง ไหลมาโล่งๆจังหวะนี้ยิงไม่ตรงกรอบโอ้โหไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ โอ้จากจังหวะที่พี่วุฒิออกมาแล้วโอ้ไม่น่าเชื่อจังหวะนี้ไม่เสียประตูสำหรับช่อมะกอก จังหวะนี้ถือเป็นจังหวะจัดแจ้งที่สุดในเกมนี้ตั้งแต่เริ่มต้นเกมมาของทางด้าน Seventy Club ครับ โอ้โหจังหวะนี้ถือว่าบรรจงยิงแล้วครับจังหวะแรกไม่ยิงก็แต่งหนึ่งจังหวะแล้วใส่ด้วยขวา โอ้ยบอลหลุดเสาเอาไว้อย่างเหลือเชื่อครับ ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำก็ต้องตั้งหน้าตั้งตาบุกกันต่อไปครับ โอ้โหเมื่อสักครู่เนี่ย น่าถือว่ารอดตายเหลือเกินครับสำหรับช่อมะกอก เนี่ย อาจจะเห็นฟุตซอลไทยเนี่ยเล่นมาแล้วโกลายแบบนี้ครับ โอ้โหยังได้เป็นลูกทุ่มครับสำหรับ Seventy Club พี่กุ้ง ทุ่มยัดมาในกรอบเขตโทษเตะยาวขึ้นมาบอลยังไม่ไปไหนครับ แต่เราล็อกจังหวะนี้สวยครับแต่งเข้าขวาจะไหลทะลุช่องก็ยังไม่ผ่านครับตรงกลางดักได้ครับช่อมะกอก แล้วจ็อบเปลี่ยนออกมาทางขวานัดไปโอ้จังหวะเนี่ยไปจุดเกรงใจพอดีครับ อยู่ตรงนั้นสองคนครับผู้เล่นของช่อมะกอกแต่ว่าไปปล่อยด้วยกันทั้งคู่ครับ แค่คิดว่าอีกคนนึงจะเล่นครับกุ้ง ลำเลียงบอลกันอยู่ในแดนตัวเองครับแล้วให้ขึ้นหน้ามาจังหวะเนี้ยยังพิ้วหลบไปได้ครับ ต้องย้อนกลับมาตั้งกันใหม่เปลี่ยนออกมาทางซ้ายครับ แต่แล้วปั๊มบอลกันจังหวะนี้กรรมการเนี่ยให้เป็นลูกฟาวล์แล้วแม่เบียร์เนี่ย ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีอีกคนครับ จังหวะปะทะกัน50-50เนี่ยยังไงตั้งใจหรือไม่ตั้งใจเนี่ยถ้าเดินมาสัมผัสมือกันเนี่ย โอ้ถือว่าเป็นตัวอย่างที่น่าสนับสนุนครับผู้เล่นที่มีสปิริตแบบนี้ครับ เอาครับมาดูลูกฟรีคิกจังหวะนี้ครับช่อมะกอก จะได้ตั้งเตะเข้าไปครับจากบริเวณกราบซ้ายครับ จะยิงหรือจะเปิดครับแล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านมายังหม่งทิ้งออกไปได้ครับ ถ้าปล่อยไปเมื่อสักครู่เนี่ยไม่แน่เลยครับข้างหลังเนี่ยมีผู้เล่นของ Seventy Club อยู่ครับ ให้มาลูกนี้กรรมการบอกว่าผู้เล่น Seventy Club ทำออกครับ เวลาเหลือประมาณ3 นาทีเสร็จๆครับยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ เบียร์เตะทิ้งออกข้างไปก่อนเลยออนชัวร์ แล้วจะให้ตรงกลางแล้วลูกนี้พาไปแล้ว จังหวะที่เข้าจากด้านหลังครับพยายามเนี่ยจะ พิง แล้วเล่นต่อเนี่ยโดนสะกิดจากด้านหลังครับเสียฟาวล์ครับ เนี่ยทำฟาวล์แล้วก็ เดินมาจับมือกันแบบนี้ครับเป็นตัวอย่างที่ดีจริงๆครับสำหรับทีมช่อมะกอก หลายๆที่เนี่ยบางครั้งทำฟาวล์ไปไอตอนทำฟาวล์ไม่โดนใบเหลืองครับแต่ว่าจังหวะที่ไปโวยผู้ตัดสินหรือว่าไปโวยผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามเนี่ย แล้วกรรมการย้อนมาให้ใบเหลืองเนี่ย จะมีให้เห็นกันบ่อยๆครับ จริงๆจะไปโวยเนี่ยมันไม่ได้อะไรขึ้นมาครับ แล้วปั่นลูกนี้ชันแลบบล็อกครับออกหลังได้เป็นลูกเตะมุมครับ Seventy Club เวลาเนี่ยเหลือประมาณ2 นาทีเสร็จๆครับในครึ่งเวลาแรกครับยังไม่รวมช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับ ได้เป็นลูกเตะมุมครับ Seventy Club เนี่ยมีไปยืนอยู่ตรงนั้นคนหนึ่งครับไม่รู้จะเล่นสั้นหรือเปล่าโยนมาเสาสองหม่งจังหวะแรกไม่โดนแล้วช่อมะกอกจะสวนกลับครับบอลอยู่ที่นัดไหลออกมาทางขวา โอ้จะจ่ายมาตรงกลางลูกนี้ก็ยังไม่ผ่านกองหลังของทางด้าน Seventy Club ครับ แล้วตอนนี้ลงมารับกันเต็มทีมเลยครับ นัด แล้วโดนกระแทกลูกนี้กรรมการให้ฟาวล์ครับ แค่โดนกระแทกจากด้านหลังเนี่ยถึงบอลก่อนครับ เอาละครับมาดูฟรีคิกของช่อมะกอกกันบ้างครับ หลังจาก Seventy Club ได้ลองส่องไป2ครั้งครับคราวนี้เป็นช่อมะกอกที่จะได้ลองบ้างครับ ต้องพยายามเน้นครับจังหวะแบบนี้ครับ เนี่ยกรรมการบอกว่าบอลยังไม่ตรงจุดเกิดเหตุครับเอาละมาดูฟรีคิกครับ ยืนที่บอลเนี่ยเป็นเบียร์ครับ ยิง ไม่ยิงครับไหลมานัดตรงกลางแล้วดูครับสูตรนี้จะได้ผลหรือเปล่าครับ แม่เปิดเข้ามาก็เบาเกินไปครับเข้าท้องผู้สาวตัวครับ แล้วจะเล่นเร็วลูกนี้กรรมการ บอกว่าโดนแขนผู้เล่น Seventy Club ก่อนครับ โอ้เสียไปลูกตั้งเตะให้กับช่อมะกอกครับ เปิดมาทางขวาลูกนี้น้ำหนักมันยังแรงเกินไปครับ มองไกลแล้วทิ้งยาวขึ้นหน้าลูกนี้ยังโหม่งทิ้งออกไปได้ครับ เบียร์เตะทิ้งอ่ะแล้วบอลมาเข้าทาง Seventy Club หลุดมา3คนโอ้โหแปรลูกนี้ก็ยังไม่ตรงต่อครับ ในจังหวะที่เบียร์เนี่ยไป พยายามจะเตะสกัดแล้วบอลเนี่ยไปเข้าทางของผู้เล่น Seventy Club โอ้โหสวนมาเกือบจะได้ประตูอีกแล้วครับ ครึ่งแรกทดเวลาออกไป1 นาทีครับ โอ้เมื่อสักครู่เนี่ยเกือบจะได้ประตูอีกครั้งครับ Seventy Club แต่ก็ยังทำไม่ได้ครับ แล้วตัวนัด ไหลมาตรงกลางดูครับทำชิงต่อขึ้นมาทางซ้ายครับ แล้วเปิดลูกนี้ยังได้อยู่ครับพยายามจะเปลี่ยนแกนออกทางขวาให้กุ้งบอลมันตกแล้วก็กระดอนข้ามหัวไปน่าเสียดายครับเสียเป็นลูกทุ่มให้กับช่อมะกอกครับตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วด้วยครับ แล้วกรรมการเนี่ยเป่านกหวีดหมดเวลาในครึ่งแรกครับเสมอกันไป0-0ครับ โอ้ถ้า ต้องบอกว่าเป็น Seventy Club เนี่ยที่น่าจะได้ประตูขึ้นนำในครึ่งเวลาแรกเหลือเกิน